วัสดีนะคะ ตอนนี้เรามาเยี่ยมนาพี่ก้อยนะคะ อันนี้เพิ่งใส่เรดลาวาไปหนึ่งรอบนะคะ พี่ก้อยเป็นยังไงบ้างคะระหว่างใช้กับไม่ใช้
ก็มองดูดีอะค่ะ ก็คือใส่ไปงวดแรกก็สังเกต แล้วก็ฉีดน้ำยาที่ให้อะ
กิ่งทอง
สิ่งกิ่งทองอะ
อ๋อกิ่งทองนาโนใส่
ไปสองไปสองรอบ ไม่ได้ฉีดอะไรเลย ทีแรกก็กลัวว่าผสมน้ำแล้วเหมือนฉีดน้ำเปล่า <laughs> ก็เลยมาสังเกตดูมันก็ดีอะแค่กอแบนๆดีอะข้าวมันก็งามดีแต่งามแบบธรรมชาตินะ
ไม่เขียวเฟ้อฟ้าไม่อะไร
ไม่ เออไม่เขียวไม่อะไรนะแบบธรรมชาติไม่เป็นโรคอะ
นานี้ใช้เรดลาวากับกิ่งทองนาโนเอนไซม์
อ่ะ
แต่นานี้ไม่ได้ใช้นะคะ
นี่ อ่ะนี่คือ
เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ยูเรียอย่างเดียว
เออยูเรียเดี๋ยวงวดหน้าเขาใส่ยูเรียปนปนปุ๋ยข้าว
อืม
เนี่ยแต่ใช้ยูเรียน้อยมันน้อย
แต่ปี
นิดเดียว
ปีที่แล้วใช้เยอะไหมยูเรีย
เยอะเหมือนจะครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
อืม
ก็ลองดู
ก็ลองดูว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่ทั้งหมดกี่ไร่พี่ก้อย
อ่า วัน อ่า มันมันมันได้ที่ห้าไร่แต่มันเป็นที่ดอนก็ตีว่าสี่ไร่ครึ่งอะสี่ไร่ฟ้า
อืม สี่สี่ไร่กว่า
เออสี่ไร่ฟ้า
คราวที่แล้วนี่เกี่ยวได้กี่เกียน
งวดที่แล้วได้สี่เกียนสามสิบก็ไร่ละเกียนฟ้าแหละ
แต่ไร่ละเกียนกว่า
อ่า ถ้าเกิดงวดนี้ได้ห้าเกียนก็โอเคแล้ว
โอเคนะ
เออ
วันนี้จะเราจะ
เออเราจะดูเดี๋ยวตอนออกรวงก็มาดูอีกทีนึง
ดูซิว่า มาดูอีกทีหนึ่งอ่ะได้
ว่ามันเป็นยังไงแกก็จะฉีดตอนออกรวงก็คุ้งอ่ะก็จะฉีดอีกที
อ่า อืม
เดี๋ยวจะให้ดูให้ปูดูว่ามันพอไหมยาที่เหลือ
ได้ได้
ก็ฉีดอีกสองหนเดี๋ยวสองวันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดทับไปเดี๋ยวก็รอข้าวท้องอ่ะก็จะฉีด
เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เออ เออค่ะ